กระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมดแล้ว กระสุนจะหมดแล้วเอ้ยเอ้ยมันวิ่งมาละ ชอบออกขวาเหรอจ้าเราอะ มาละมาละมาละ มาละ มันมาละ มันมาละเอ้ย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  มันมาละ <laughs> เอ้ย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 อย่าให้รู้นะ แกน่ะ มันร้าย ฮันแน่ ฮันแน่เอ้าแตกนะเอ้านะ NDren สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Call of Duty Mobile กันด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคการเล่นโหมด 1v1 Duel นะทุกคน นั่นก็คือโหมด Arcade ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาพร้อมกับปืนโคไดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าโหมด 1v1 เนี่ยมันเล่นยังไงนะ แล้วก็มีเทคนิคนิดๆหน่อยๆอะไรบ้างนะทุกคนสำหรับการที่จะเอาไปทำ quest เพื่อได้รับปืนโคไดแบบฟรีๆกันนะนี่เลยเขาบอกว่าแข่งทั้งหมด 3 รอบนะทุกคนเปลี่ยนฝั่งหลังเริ่มรอบใหม่ทุกครั้งนะ แต่ไอการเปลี่ยนฝั่งเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีผลหรอกเพราะด่านมันกระจุยลุย <laughs> บอกก่อนเลยว่าด่านเนี่ยจะมีแค่ 2 ด่านนะทุกคนนั่นก็คือด่านซาลอนและก็ด่านคิวเฮาส์นั่นเองซาลอนนี่เป็นแค่เนี่ยด่านสี่เหลี่ยมโง่ๆที่มีบ้านอยู่ตรงกลางเป็นเหมือนแบบว่าคลับยุคคาร์บอยเหมือนโรงเตี๊ยมบาร์โรงเตี๊ยมบาร์แล้ว <laughs> เหมือนแบบร้านเหล้าบาร์ในแนวคาร์บอยอะไรอย่างงี้นะทุกคนแล้วก็ด่านคิวเฮาส์นะทุกคนซึ่งก็ไม่ต่างกันหรอกถ้าได้เปลี่ยนฝั่งนะ <laughs> และเขาบอกว่าการสู้ในรอบแรกเนี่ยจะใช้ loadout ที่แต่ละคนเลือกมาเองนะส่วนคนที่แพ้ในรอบแรกเนี่ยจะได้เลือกอุปกรณ์ของรอบต่อไปก็คือการที่เล่นในตาแรกเนี่ยถ้าสมมติเราแพ้เนี่ยเราจะสามารถที่จะเลือกได้ว่าจะดวลกันในปืนประเภทอะไรนะทุกคนซึ่งก็จะมีให้เลือกทั้ง8แบบเลยก็คือปืน AR ปืน sniper ปืน LMG ปืน SMG ปืน shotgun ปืนพก มีดหรือ missile ด้วย <laughs> โอ้โห missile นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวไปลองดูก็ดี <laughs> และเขาบอกว่าเวลาที่ไม่ได้อยู่ในประเภทที่กำหนดเนี่ยจะถูกระบบเปลี่ยนให้อัตโนมัติเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะว่าจะไม่มีปืนเล่นเพราะฉะนั้นเนี่ย <laughs> มันจะเปลี่ยนให้เราถูกใจไม่ถูกใจก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วกัน <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้าใจตรงกันแล้วก็กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผมไปลุยกันเลยดีกว่านะจ๊ะ สำหรับตาแรกเนี่ยได้โหมดได้เป็นด่าน Kill House นะทุกคน แนะนำว่า ถ้าเป็นด่าน Kill House เนี่ยให้เปิดด้วย sniper เลยเพราะว่าระยะทางค่อนข้างที่จะไกลกันอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยการหยิบ sniper เนี่ย ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะเวลามันจะเดี๋ยวมันหายไปไหนละ มันอยู่นู่นอยู่นู่น การหยิบ sniper มาเนี่ยก็นี่ค่อนข้างที่จะได้เปรียบในระยะไกลๆนะทุกคน แต่ถ้าเป็นด่านซาลอนเนี่ยการหยิบ sniper มาเนี่ยก็อาจ จะแพ้ทางอยู่พอสมควรนะ ไปไหนละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนชิบหายละมันเข้ามาใกล้ละ เอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ ไม่รอดหรอกไม่รอดหรอก <laughs> ไม่รอดหรอกนะจ๊ะนี่บอกเลยว่าการหยิบ sniper มาเนี่ยในด่านคิวเฮาส์เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นข้อได้เปรียบนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเอาไปใช้กันนะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะที่พี่พบเห็นมาด้วยตัวเองเพราะว่าผมก็เคยโดน <laughs> บอกเลยว่าปวดหัวแล้วก็เจ็บจี๊ดสุดๆไปเลย นี่แล้วก็ UAV เขาก็จะคอยบอกเอ้ยจะปะจะมาเชิงเหรอจะมาเชิงเหรออันแน่เชิงเชิง เชิงเทียนเหรอ
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
อันแน่อันแน่ เชิงเทียนเชิงเทียน จะไปเต้เต้เต้อันแน่อันแน่อันแน่ชอบเล่นซ่อนแอบเหรอจ๊ะ จะไปเต้เต้กระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมดแล้ว กระสุนจะหมดแล้วเอ้ยเอ้ยวิ่งมาละ ชอบออกขวาเหรอจ้าเราอะ มาละมาละมาละ มาละ มันมาละ มันมาละเอ้ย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  มันมาละ <laughs> เอ้ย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 อย่าให้รู้นะ แกน่ะ มันร้าย ฮันแน่ ฮันแน่เอ้าแตกนะเอ้านะ หนึ่งตาเนี่ยจะให้ หนึ่งตาเนี่ย จะให้ค่าทั้งหมด5คนเอ้ย5ครั้งนะทุกคนฝั่งละ5เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเก็บได้5แต้มก่อนเอ้ามันออกหนีไปเลยว่ะ <laughs> มันออกหนีไปเลยทุกคนอะไรเนี่ย บ้านะ <laughs> สงสัยร้องออกไปร้องไห้ <laughs> โดนแกล้ง <laughs> บอกเลยนะทุกคนสำหรับด่านคิวเฮาส์เนี่ย sniper เท่านั้นนะ <laughs> เอาล่ะทุกคนสำหรับเกมที่2เนี่ยเราก็ได้ด่านซาลอนเป็นที่เรียบร้อย <laughs> บอกเลยว่าจุดเกิดเนี่ยจะมีตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยแล้วก็มีแค่ข้างหน้าเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถที่จะรีบวิ่งไปดักได้เลยแบบนี้พับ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  ไหนไปไหนละไปไหนอันแน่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 ไหนไหนไหน โผล่มาพ่อหนุ่ม โผล่มา อะจะปะปะจะปะจะปูโอ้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 ชีส Jesus โผล่มาอีกโผล่มาอีก ฮาตะปะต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 ะแตกไปนี่แตกไปหนึ่งแล้วครับแตกไปหนึ่งแล้วครับ <laughs> เนี่ยทุกคนด่านซาลอนก็มีแค่นี้แหละไม่ใช่ร้านตัดผมนะแต่เป็นอุ๊ยเสียงอยู่แถวนี้ มันเอ้ยไม่อยู่ตรงนี้อันนั้นนั่นแน่จะมาล้วงเหรอจ๊ะ <laughs> พลาดบอกเลยว่าพลาด <laughs> ด่านซาลอนเนี่ยก็จะเหมือนอันแน่อันแน่ไม่ได้พูดสักทีไม่ได้พูดสักที <laughs> นี่เป็นไงน่ะเก็บ3ศพปุ๊บก็จะมีกีตาร์มาลีตีดีตีดีตีดิ้วให้ฟังด้วย <laughs> เอ้ยจะพับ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  อุ้ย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 เอาเรื่องเด้อหมอบก่อนหมอบก่อน หมอบก่อนเดี๋ยวตายหมอบก่อนเดี๋ยวตาย ตายมาใหม่คุ้มเดี๋ยวแพ้ เอาจะบ้า <laughs> เฮ้อ
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
ตอนนี้แต้มผม3แต้มของมันเนี่ยอยู่ที่1เจ้าอะไรมาสู้ผมวะถามจริงนี่ขี้โม้ชะมัดเลยอุ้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 ยกดหมอบไม่ได้ไอ้ป้าเอ้ย เอา นึกว่ามันอยู่ใต้บันได <laughs> ชิบหายแล้วจะแพ้ปะเนี่ย บ้านะ ฮันนะฮันนะเสียงมันอยู่ไหน เอ้ยเจ้ยเจ้ยเจ้ย ฮันแน่ไปไหนละ อยู่ข้างบนเหรอ อยู่ข้างบนเหรอจ๊ะ <laughs> เหมือนเป็นบาร์เก่าๆผุๆพังๆนี่ตรงนี้ก็สามารถที่จะขึ้นได้นะทุกคน สำหรับใครที่อยากมาสุมอยู่หลังป้าย <laughs> มานั่งสุมอยู่หลังป้ายเฮ้ยเฮ้ย จะปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ <laughs> ในรอบแรกเนี่ยผมก็ชนะไปนะทุกคน1แต้มนะครับ ใครชนะ2รอบก่อนเนี่ยก็เป็นฝ่ายชนะไปเลยนะ สำหรับตานี้เนี่ยโอ้โหฝั่งนู้นเลือกลูกซองว่ะทุกคนผมก็ต้องเอาเจ้าตัวนี้แล้วกัน รัวๆหน่อย ไม่มีทางจะมาชนะผมได้หรอก <laughs> สงสัยไอ้หมอนั่นมันทำ quest ลูกซองอยู่แน่เลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ บวกดิฮะบวกดิฮะบวกดิฮะ <laughs> แม่ไงพลาดแล้วเรื่องลูกซองกับผมอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาเร็วจัง แล้วก็สำหรับคนที่เกิดใหม่มันก็จะตัวแดงๆแป๊บหนึ่งนะทุกคน เอา <laughs> ตัวมันจะแดงแป๊บหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามอย่าไปดักจุดเกิดเพราะไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะเป็นฝ่ายแตกเองเพราะตัวมันแดง เข้าใจใช่ไหม บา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  <laughs> กระจอก กระจอกซะไม่มี เอ้ยได้ยินเสียงเท้า บอกเลยว่าเล่นด่านนี้เนี่ย1-1เนี่ยพยายามฟังเสียงเท้าเยอะๆช่วยได้เยอะเลยทุกคนการฟังเสียงเท้าเนี่ย บอกเลยว่าเป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยอุ๊ยอุ๊ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ใช้ปืนพกเหรอขี้โกงเหรอ อยู่นี่ต่างหากเรา ยันอยู่นี่ต่างหากล่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ <laughs> กระจอกชะมัดเนี่ยน่ะเหรอหุ่นยนต์ AI น่ะ <laughs> สู้ฉันไม่ได้หรอกนะ นี่เลย <laughs> บอกเลยว่าด่านเนี่ยค่อนข้างที่จะแคบนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฟังเสียงเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลย แล้วก็ มุมซ่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเนี่ยวิ่งเลย หุย ผมทำร้ายผู้หญิงเหรอเนี่ย โห ขอโทษนะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ น่ารักว่ะ แอดมั่ง <laughs>
จะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับโหมด 1-1 นะในด่านซาลอน ในด่านคิวเฮาส์เนี่ยก็เทคนิคที่บอกไปก็คือเปิดด้วย sniper นะทุกคนพยายามยิงให้โดนก่อนที่มันจะวิ่งมานะ แล้วก็ดูซ้ายดูขวาว่าถ้ามันจะวิ่งมาทางไหนเนี่ยเราก็ปา trap mine ไปดักไว้ด้วยก็ดีนะทุกคน แต่ถ้าสมมติว่าเราเปิดด้วย snipe แต่เราตายอย่างเงี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นปืนที่เราถนัดเลย ถ้าเป็น SMG เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็อาจจะไกลหน่อยสำหรับ Q House แต่ว่าถ้าเป็น AR เนี่ยผมรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย trick สำหรับด่าน Q House เนี่ยก็อยากให้เล่นเป็นเปิดด้วย snipe นะทุกคนอย่างที่ผมทำไปจนมันหนีออกไปอ่ะ <laughs> แล้วก็เล่นตลอดเกมด้วย AR นะทุกคน แล้วก็ถ้าเราแพ้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกปืนที่เราถนัดได้นะ แล้วก็เล่นให้ชนะนะ อุ๊ย รับเป็นเพื่อนแล้ว <laughs> แล้วก็ในด่านซาลอนเนี่ยทุกคนแนะนำเลยว่าให้เล่นปืน SMG นะทุกคน เปิดด้วย SMG เพราะว่าด่านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแคบนะ แล้วก็ที่ซ่อนเนี่ยมันก็มีแค่แบบเป็นที่ซ่อนหลังรถหลังกล่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเชิง <laughs> การใช้แฟลชการใช้ smoke เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นลูกเล่นที่ดีนะทุกคน การปา trap mine เนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ต้องปาลับๆหน่อยเพราะว่ามันสามารถที่จะมองเห็นง่ายๆด้วยความที่ด่านมันเล็กกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นระเบิด stick ก็ได้ หรือเป็นระเบิด flashbang ธรรมดาก็ได้นะทุกคนปาดักอีกทางนึงให้มันวิ่งออกมาแล้วเราก็ยิงอะไรอย่างนี้พอนึกออกเนาะ แล้วก็ไม่ต้องเศร้าทุกคนสำหรับใครที่แพ้ในตาแรกเนี่ยตาที่2เราสามารถที่จะเลือกอะไรที่เราถนัดได้ อาจจะเป็นมีดก็ได้นะ ผมก็ <laughs> เอามีดมาฟันกันก็มันดี แต่สำหรับ RPG นี่ไม่รู้ไม่เคยลอง <laughs> น่าจะปั่นจัดเลยปะ ก็ใครอยากลองก็ไปลองดูนะทุกคน แล้วก็อีกเทคนิคนึงเลยที่สำคัญมากๆนะทุกคนด้วยความที่ด่านมันเล็กมากๆเนี่ย การใช้หูฟังเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะทุกคน สมมุติว่าเราเวลาเราฆ่ามัน แล้วก็หาที่อยู่ของเราที่เป็นหลักเป็นแหล่งแบบหลบหลังกล่องหามุมอะไรเงี้ย แล้วก็คอยฟังเสียงว่า ศัตรูเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วก็พยายามที่จะโฟกัสไปตรงนั้นนะ การฟังเสียงเนี่ยเราสามารถที่จะได้เปรียบเลยนะทุกคน ถ้าสมมติว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยไม่ได้ใช้เสียงไม่ได้ฟังเสียงอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเป็นฝ่ายที่จะได้เปรียบมากกว่านะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยเนี่ยผมโดนกับตัวเลยทุกคน การวิ่งจุกเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> เป็นอะไรที่สำคัญมาก การวิ่งความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวในการบังคับของเราเนี่ยจะต้องอยู่ในระดับ Legendary เหมือนกัน <laughs> ไม่งั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะเป็นเป้านิ่งให้เขายิงง่ายๆนะ การที่จะแบบซิกแซกหลบกระโดดมุดไหลทะไลกระหลอกกระดึกกระดึกกุดกุ้ยอะไรนะ <laughs> บอกเลยว่าก็ค่อนข้างที่จะสำคัญเหมือนกันนะ ความคล่องตัวในการขยับตัวของเราเนี่ย บอกเลยว่าเป็นอีกอย่างหนึ่งเลยที่ถ้าเราโดนกับตัวเนี่ย เราจะหงุดหงิดมากๆเลย ยิงไม่โดน <laughs> สำหรับโหมด 1v1 เนี่ยก็มีแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนด่านเล็กๆที่ดูเดือดนะทุกคนการดวลปืน1ต่อ1บอกเลยว่าสนุกมากนะแต่แหมรู้สึกว่า ชวนเพื่อนมาเล่นไม่ได้นะแบบว่าชวนเพื่อนมาท้า1-1อย่างเงี้ย <laughs> มันไม่ได้อ่ะมันต้องไปเจอคนอื่นนะโอ้อันนี้ก็ค่อนข้างจะเศร้าหน่อยนะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แหละทุกคนสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันนะครับผมจุ๊บๆมา หุยยัดเข้รับแอดด้วยว่าน่ารักจังเลย <laughs> ไหนลองชวนสิ